สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ บางพลัดนั่นเองนะคะ นั่ง mrt มาลงที่บางพลัด มาตลาดย้อนยุคบางพลัดนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆจากบางพลัด กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ตามรอยของกินนะคะ วันนี้ต้องมาซื้อ ของกินก็คือมาม่าผัดขี้เมาในราคา ยี่สิบ บาท เป็นมังสวิรัติสามารถทานได้นะคะทุกคน อร่อยน่าทานมากๆ มีหลายเส้นให้เลือกซื้อเลยค่ะ ราคาแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปกันต่อค่ะ นี่ก็คือโซนของเล่นสมัยเรายุค เก้าสิบ นะคะปาโป่งค่ะทุกคน มีตุ๊กตาเยอะแยะมากมายให้ได้ เลือกปาเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆจากตลาดย้อนยุคบางพลัดกรุงเทพมหานครค่ะทุกคน ก็มีอาหารหลากหลายให้เราได้เลือกซื้อนะคะ นี่คือโซนของเล่นนะคะทุกคน แล้วก็จะมีขนมจีน แล้วก็บรรยากาศ ข้างบนเป็น mrt บางพลัดนะคะ นี่ค่ะของกินก็จะมีทาร์ตไข่ ราคา ห้า บาท ชิ้นละ ห้า บาทนะคะ แล้วก็สาหร่ายพวงองุ่น ยี่สิบ บาทต้องได้มา หนึ่ง ชิ้นค่ะ แล้วก็มีไดฟุกุนะคะ มีหลายรสชาติน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ น่าทานมากๆ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ต้องก็ซื้อเป็นชาเขียวกับ สีชมพูนะคะ ก็น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะก็กลับแล้วนะคะทุกคน ไว้พบกันใหม่ค่ะ พามาเที่ยวแค่นี้นะคะ